รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เนื่องในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ในปัจจุบัน ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ติดต่อกันหลายวัน และมีการแพร่ระบาดกระจายไปทั่วประเทศ จนทำให้สถานพยาบาลไม่เพียงพอต่อการรองรับผู้ป่วย ดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนและสังคม และร่วมแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ และโรงพยาบาล ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.กระทรวงศึกษาธิการ จึงมีนโยบายให้สถานศึกษาในสังกัดให้ความร่วมมือในการปรับเปลี่ยนอาคารสถานที่ภายในโรงเรียนที่มีอยู่ทั่วประเทศให้เป็นโรงพยาบาลสนามและสถานที่กักตัวหรือศูนย์พักคอยสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการติดเชื้อในระยะต้นไม่รุนแรงหรือเรียกว่าระดับสีเขียว ซึ่งสอดรับกับนโยบายของนางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ต้องการให้ใช้อาคารสถานที่ภายในสถานศึกษาเป็นที่รักษาขั้นต้นให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและรอการจัดหาเตียงเข้ารักษาในโรงพยาบาลต่อไปค่ะ
ภายใต้ สถานการณ์โรคโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดในประเทศไทยขณะนี้ หลายท่านคงจะได้ติดตามตัวเลขนะครับที่เพิ่มขึ้นจากการระบาดคราวนี้อาจจะเห็นได้ว่าเป็นการ ระบาดจากส่วนที่มีพื้นที่ สีแดงเข้มคือกรุงเทพมหานครและปริมณฑล แล้วกระจายไปยังพื้นที่จังหวัดอื่นๆ จากกรณีดังกล่าวจะเห็นได้ว่า ภายใต้การระบาดที่มีจำนวนมากเนี่ย การรักษา ของพวกเราก็จะประสบปัญหาในแง่ของโรงพยาบาลเตียงคนไข้ รวมไปถึงการตรวจค้นพบ คนไข้มีจำนวนมากแต่เตียงที่เป็นที่นอนเราก็มีไม่เพียงพอ วันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่ทุกหน่วยงาน ไม่ว่าจะภาครัฐและเอกชน ต้องหันมาร่วมมือกันในการที่จะ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคที่พี่น้องประชาชนพวกเราเผชิญอยู่ โรงเรียนก็เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเราคิดว่าวันนี้ ถ้าไม่มีนักเรียน ไม่มีผู้ปกครองไม่มีชุมชน เราก็ไม่มีโรงเรียนเราก็ถือโอกาสนี้นะครับอยากจะดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการเดินทางกลับภูมิลำเนาก็ดี หรือแม้แต่การเจ็บป่วยอยู่ในชุมชนก็ดีแล้วต้องการเมื่อตรวจเชื้อพบแล้วเนี่ยก็ต้องการที่จะมาพักนะครับเพื่อรอการส่งตัวเข้าโรงพยาบาล เพราะนั้น ในจุดพักคอยต่างๆหรือโรงพยาบาลสนามต่างๆที่หน่วยงานอื่นที่จะขอใช้โรงเรียน ทางสพฐ.เองโดยนั่นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเอง ก็ตระหนักและเห็นความสำคัญในประเด็นนี้ ว่าถึงเวลาที่เราจะต้องเปิดโรงเรียนให้เป็นที่พึ่งของกับพี่น้องประชาชนในสภาวะที่เราวิกฤตตรงนี้
ปัจจุบันอาคารสถานที่ภายในโรงเรียนสังกัดสพฐ.ที่มีอยู่ทั่วประเทศได้จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามและสถานที่กักตัวหรือศูนย์พักคอยรวมทั้งเป็นหน่วยบริการด้านสาธารณสุขอย่างน้อย 846 โรงเรียน รองรับผู้ป่วยได้มากถึง 20,981 เตียง ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาชุมชนบริเวณโดยรอบโรงเรียนให้ความยินยอมพร้อมใจช่วยเหลือและร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามหลักการในการที่จะขอใช้โรงเรียนของพวกเราข้อที่1ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาซึ่งเรามีความเชื่อว่าท่านคือผู้ดูแลใกล้ชิดที่สุดเห็นปัญหามากที่สุดว่าควรจะให้แค่น้อยมากน้อยแค่ไหนอย่างไร คนที่สองก็คือชุมชนที่อยู่รอบบริเวณโรงเรียนครับต้องได้รับความเห็นชอบ เพราะทั้งนี้และทั้งนั้นเราก็มีความเชื่อมั่นว่าทั้งกรรมการสถานศึกษา คนในชุมชนรอบบริเวณโรงเรียน ถ้าท่านอนุญาตคนที่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนก็คงคิดว่าเป็นเด็กและเยาวชนคนในชุมชนนั้นที่จะมาใช้บริการและขณะนี้ก็ต้องขอขอบคุณมีโรงเรียนต่างๆมีคณะกรรมการสถานศึกษามีชุมชนได้อนุญาต ให้โรงเรียนนั้นเป็นที่พักคอยเป็นโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศนี้อยู่เป็นจำนวนมากก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตคณะครูพวกเราที่ได้ร่วมมือร่วมแรงกันในการที่จะร่วมมือกันในการฟันฝ่าอุปสรรค ในการเผชิญโรคโควิด -19 แล้วเราจะปลอดภัยและเอาชีวิตรอดไปด้วยกันครับ
วันนี้นะคะ รายการ EduGuide 4.0 สรรสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ จะพาคุณผู้ชมไปกันที่โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์กรุงเทพมหานครค่ะ ที่นี่ได้จัดตั้งเป็นศูนย์พักคอย รองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ในระยะต้นค่ะ สถานที่พักคอยแห่งนี้นะคะ มีจำนวนเตียงทั้งสิ้น 50 เตียงค่ะ เพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่มีอาการไม่รุนแรงนักนะคะ หรือที่เรียกว่าระดับสีเขียวค่ะ เพื่อจะนำตัวนั้นส่งต่อโรงพยาบาลต่อไปค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะโดยกองจิตอาสา 904 นะคะได้ประสานงานมาที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพเขต 2 แล้วก็สั่งการมาที่โรงเรียนสตรีวัดมหาพุทธารามในพระบรมราชินูปถัมภ์ให้ผู้อำนวยการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่ออนุญาตให้ใช้สถานที่จัดทำศูนย์พักคอย
ค่ะ พอเราตัดสินใจแล้วอะค่ะ แน่นอนเรื่องของความกังวลใจของพ่อแม่ผู้ปกครองหรือแม้กระทั่งนักเรียนเองอะค่ะ ท่านผู้อำนวยการดำเนินการยังไงต่อบ้างคะ เมื่อเราตัดสินใจที่จะให้ที่นี่เป็นศูนย์พักคอยแล้วอะค่ะ
ค่ะก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษานะคะซึ่งเป็นตัวแทนของผู้ปกครองตัวแทนครูตัวแทนชุมชนแต่ละท่านก็จะให้ความเห็นไปแตกต่างกัน อย่างเช่นในเรื่องของการถ้าเข้ามาใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนเราแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเสียหาย กังวลในเรื่องของความวิตกกังวลด้านจิตวิทยาของผู้ปกครองและก็ของนักเรียน หรือผู้ปกครองอาจจะเกรงกลัวจนไม่กล้าให้นักเรียนมาเรียนหนังสือ
ค่ะ
นะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ได้ชี้แจงกับทางคณะกรรมการสถานศึกษาไปว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็รับรองนะหลังจากที่เลิกทำศูนย์แล้วเนี่ยต้องดูแลในเรื่องของการกำจัดเชื้อ
ค่ะ
ให้ปลอดเชื้อ โรงเรียนจึงจะสามารถใช้สถานที่ในการจัดการเรียนการสอนได้
ค่ะ ขั้นตอนของการเตรียมงานนะคะ เตรียมพื้นที่ให้ได้สู่มาตรฐานความปลอดภัย รวมไปถึงความไว้วางใจจากผู้ปกครองด้วย รวมไปถึงผู้ที่เข้ามาพักพิงด้วยอะค่ะ เราดำเนินการอะไรบ้างตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยอะค่ะ
คือขั้นตอนแรกทางผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางรักนะคะได้พาทีมงานก็มาดูสถานที่ ดูว่าจุดไหนควรจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมอะไรบ้าง
ค่ะ
เพื่อรองรับที่จะต้องวางแผนในการที่จะปรับปรุงในการเพิ่มเติม
ให้มีความพร้อมที่สุดนะคะ
ค่ะใช่
แล้วที่นี่อะค่ะ บริการอะไรกับผู้ป่วยบ้าง เป็นผู้ป่วยระดับสีเขียวใช่ไหมคะ ที่อยู่ในระดับต้นที่กำลังจะเตรียมพร้อมสู่ส่งตัวสู่โรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะก็จะมีในส่วนของพยาบาลที่จะต้องมาประจำนะคะรวมทั้งเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตบางรักที่จะต้องประจำเพื่อที่จะรับผู้ป่วย
ค่ะ
ซึ่งจะต้องเป็นผู้ป่วยประเภทติดเชื้อแต่ว่ายังไม่มีอาการนะที่เราเรียกว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียว
ค่ะยังไม่รุนแรง ค่ะ
ค่ะ
แล้วบริการความอำนวยความสะดวกอะคะ มีอะไรบ้าง
ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเราก็ที่พักเราก็มีเตียงมีอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องนอนเฉพาะบุคคลไม่ให้ใช้ซ้ำนะคะคือเมื่อผู้ป่วยเลิกใช้แล้วเนี่ยเราก็จะให้ผู้ป่วยนำกลับไปเลยแล้วก็จะจัดชุดใหม่ให้
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรามี เครื่องใช้ส่วนตัวให้กับผู้ป่วยที่เข้ามา
ค่ะ
ของใช้ประจำตัวอย่างเช่นเรื่องของสบู่ยาสีฟันอุปกรณ์ต่างๆเครื่องซักล้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทางโรงเรียนก็สนับสนุน
สุดท้ายค่ะ ให้ท่านผอ.ฝากถึงสถานศึกษาต่างๆ ที่ได้เข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกัน พร้อมที่จะเป็นที่พักพิงให้กับผู้ป่วยโควิดนะคะ ณ เวลานี้ไม่ว่าจะเป็นสถานที่พักคอยแห่งนี้ด้วยอะค่ะ
ค่ะคือในส่วนของสถานศึกษาแต่ละที่เนี่ยมันจะมีความพร้อมที่แตกต่างกันเราก็ต้องดูองค์ประกอบในเรื่องของอาคารสถานที่
ค่ะ
ถ้าโรงเรียนของท่านมีอาคารสถานที่ที่พร้อมแล้วก็มีการดูแลที่ดีที่จะไม่ส่งผลต่อบุคลากรภายในโรงเรียน ก็อยากจะเชิญชวนให้ร่วมกันนะคะจัดทำเป็นศูนย์พักคอยจากข่าวเราจะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะแล้วก็บางบ้านเนี่ยผู้ติดเชื้อติดกันทั้งบ้านเนื่องจากว่าไม่มีสถานที่ที่จะแยกตัวผู้ป่วยออกมาเพราะฉะนั้นจึงมองว่าในส่วนของศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อเนี่ยเราจะเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จะช่วยลดการแพร่กระจายหรือว่าลดการติดเชื้อของสมาชิกในครอบครัวได้
ค่ะ
ถ้าเราตรวจพบว่าคนใดคนหนึ่งติดเชื้อแล้วแยกตัวออกมาก็จะช่วยรักษาชีวิตของสมาชิกที่เหลือได้
ค่ะ ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะคะ จะพาทุกท่านไปพูดคุยกับผู้อำนวยการเขตบางรัก กรุงเทพมหานคร เกี่ยวกับการจัดตั้งและการให้บริการผู้ป่วยในศูนย์พักคอยแห่งนี้ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือที่เรียกว่าศูนย์พักคอยเขตบางรักค่ะ
ถ้าจะเลือกหนังสือและสื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เพื่อมอบให้กับนักเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อผู้เรียน ครู อาจารย์ ผู้ปกครอง และประเทศชาติ ต้องเลือกจากอะไร นวัตกรรมของพว.ที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน เนื้อหาครบถ้วน ตรงตามหลักสูตร รูปเล่มสวยงาม รูปแบบการเรียนรู้ล้วนทันสมัย เป็นอันดับแถวหน้าของประเทศ โดยเฉพาะการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning GPAT 5 Step กระบวนการเรียนรู้ 5 ประการ ประกอบไปด้วย การตั้งคำถาม การแสวงหาสารสนเทศ การสร้างความรู้ การสื่อสาร และการตอบแทนสังคม พว.มีทุกอย่างที่คุณต้องการ พว.พัฒนากระบวนการเรียนรู้ ครบอย่างเป็นระบบ หนังสือของพว.ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นแบบเรียนในสถานศึกษา
ศูนย์พักคอยเขตบางรักที่เกิดจากการปรับเปลี่ยนอาคารสถานที่ในโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูปถัมภ์มาเป็นศูนย์พักคอยนะคะ ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ทั้งจากภาครัฐและเอกชน ในการช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ติดเชื้อโควิด-19 ได้พักพิง ก่อนเข้ารักษาต่อในโรงพยาบาล ซึ่งทุกองค์กรต่างให้ด้วยความเต็มใจ และช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ ท่านผอ.คะเหตุผลสำคัญที่เลือกที่นี่ค่ะเป็นสถานที่พักคอยเพราะอะไรบ้างคะ
ทางสำนักงานเขตนะคะได้ไปตระเวนดูสถานที่หลายที่แต่ว่ามันไม่มีที่ที่เหมาะสมนะคะ
ค่ะ อา
ประกอบกับมีหนังสือเวียนมาพอดีเลย ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เวียนหนังสือมาว่าให้ทางโรงเรียนสตรีมหาพุทธารามนะคะในพระบรมราชินูปถัมภ์
ค่ะ
จับคู่กับทางบางรักเขตบางรักสามารถให้ความร่วมมือในการจัดตั้งศูนย์พักคอยได้ ก็เลยเป็นสาเหตุแรกเลยที่เราประสานมาทางโรงเรียนนี้เลย แล้วพอดีท่านเพิ่งซื้อตึกนี้มากำลังแบ่งเป็นห้องจะทำเป็นห้องเรียน ก็ยังไม่มีใครอยู่เลยนะคะ
ค่ะ
ก็พอเรามาดูสถานที่เราก็มองว่ามีตึก4ชั้น แต่คนไข้คงขึ้นไม่ไหว
อืม
เต็มที่ก็ชั้น2ชั้น3นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานชั้นล่าง
ค่ะท่านผอ.คะมีการทำความเข้าใจกับคนในพื้นที่ยังไงบ้างเมื่อเราตัดสินใจที่จะนำที่เนี่ยค่ะเป็นสถานที่พักคอย
อ๋อค่ะ เราก็ให้ทางทีมงานนะคะ ให้ทางฝ่ายพัฒนาชุมชนนะคะ ไปประสานกับผู้นำชุมชน ประธานชุมชนที่อยู่ในละแวกนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องมีการเซ็นหนังสือรับทราบว่าจะมีศูนย์พักคอยอยู่ตรงนี้ เพื่อให้ประธานชุมชนไปประสานกับลูกบ้านในชุมชนนะคะ ส่วนในคณะกรรมการสถานศึกษาที่ประชุมนะคะก็มีตัวแทนชุมชนอยู่ในนั้นด้วย
ในที่สุดก็พร้อมใจกัน
ก็ได้รับการรับทราบก็เซ็นยินยอมเซ็นรับทราบทางโรงเรียนก็เซ็นยินยอมให้ใช้สถานที่ค่ะ
ค่ะ มีหน่วยงานไหนบ้างคะที่เข้ามาผนึกกำลังกันช่วยเหลือกันในครั้งนี้ค่ะ
จะไม่เอ่ยถึงก่อนเลยไม่ได้เลยก็คือโรงเรียนสตรีวัดมหาพิธารามนะคะในพระบรมราชินูปถัมภ์เพราะว่าถ้าทางท่านผู้บริหารไม่มีวิสัยทัศน์และไม่มีความเมตตาที่จะเสียสละสถานที่ให้เนี่ยค่ะเราก็คงทำอะไรไม่ได้เลยตั้งแต่ต้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ต้องยกความดีความชอบให้กับทางเจ้าของสถานที่ตรงนี้นะคะกับคณะกรรมการสถานศึกษาที่มีมติให้ใช้สถานที่แห่งนี้ได้แล้วก็มีหน่วยงานของภาคเอกชนอีกหลายๆที่นะคะก็ให้การสนับสนุนทางเขตนะคะ
ก็มีทั้งภาครัฐภาคเอกชนเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ศูนย์แห่งนี้ให้บริการอะไรบ้างกับผู้ป่วยคะ
ศูนย์แห่งนี้นะคะจะเป็นที่รับผู้ป่วยที่พบว่าตัวเองติดเชื้อแล้วแต่ยังไม่แสดงอาการ
ค่ะ
เพื่อแยกตัวออกจากบ้านในกรณีที่ไม่สามารถทำ Home Isolation ที่บ้านตัวเองได้ก็จะสามารถมานอนที่นี่แล้วก็มีอาหารให้3มื้อนะคะแล้วก็จะจ่ายยาฟ้าทะลายโจรให้ทุกคนที่มาแล้วก็ถ้ามีอาการที่สมควรจะได้รับยาฟาวิพิลาเวียคุณหมอที่จับคู่กับศูนย์ของเราก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนก็จะพิจารณาจ่ายยาฟาวิพิลาเวียให้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะในส่วนของเจ้าหน้าที่อะคะที่มาประจำการมาคอยช่วยเหลือผู้ป่วยมาจากที่ไหนบ้าง
ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็มีส่วนของเขตนะคะแล้วก็มีหน่วยงานของจิตอาสา 904 มีหน่วยงานของบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีหน่วยงานของทหารที่ตอนนี้มาประจำการอยู่ที่เขตด้วยนะคะ
สิ่งหนึ่งที่หลายคนตั้งคำถามอะค่ะว่าเมื่อเข้ามาที่นี่แล้วเนี่ย จะต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างถึงจะสามารถเข้ามาเป็นผู้ป่วยที่สามารถอยู่ในศูนย์พักคอยแห่งนี้ได้อะค่ะ
คือการที่จะมาอยู่ที่ศูนย์พักคอยได้นะคะท่านต้องเป็นอยู่ในกลุ่มของอาการสีเขียว
ค่ะ
นะคะคำว่าอยู่ในกลุ่มอาการสีเขียวก็คือตรวจพบเชื้อแต่ยังไม่มีอาการไม่มีไข้สูง
ค่ะ
ออกซิเจนปลายนิ้ว มากกว่า 96%
ค่ะ
นะคะแล้วก็ไม่เหนื่อยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะการเข้ามาอยู่ในศูนย์พักคอยต้องดูแลตัวเองทางเจ้าหน้าที่จะไม่ได้เข้ามาดูแลให้นะคะเพราะว่าตั้งแต่เริ่มเข้ามาก็ต้องสแกน QR code ถ้าเป็นผู้สูงอายุทำไม่ได้ก็จะให้คนข้างๆทำให้นะคะแล้วก็สแกนบัตรประชาชนใบแลบนะคะเพราะนั้นถ้าจะเข้ามาได้ต้องมีใบแลบก่อนว่ามีผลติดเชื้อ ในกรณีที่เป็น antigen test นะคะเป็น kit test ที่ผลยังไม่ได้ยืนยันนะคะก็สามารถเข้ามาได้แต่ต้องเซ็นยินยอมให้เรานะคะก็เข้ามานอนได้
ค่ะ
ค่ะ
คือเป็นระดับสีเขียวจริงๆ
ต้องสีเขียวเท่านั้นค่ะ
ค่ะดูแลตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ
เฉพาะคนในพื้นที่บางรักหรือไม่คะที่จะเข้ามาศูนย์พักคอยแห่งนี้
ในเบื้องต้นเฉพาะพื้นที่เขตบางรักนะคะแต่ถ้าได้รับการประสานจากเขตอื่นนะคะถ้าเขาเต็มไม่มีทางเขตบางรักก็ต้องรับด้วยก็ยินดีที่จะรับของเขตอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่ในเบื้องต้นจะรับของเขตบางรักก่อนนะคะ
ค่ะ สถานศึกษาสังกัดสพฐ.เพื่อทำเป็นโรงพยาบาลสนามและสถานที่กักตัวหรือศูนย์พักคอย รวมถึงหน่วยบริการด้านสาธารณสุข ล่าสุดมีจำนวนทั้งสิ้น 846 โรงเรียน แบ่งเป็นโรงพยาบาลสนาม 81 โรงเรียน โรงพยาบาลสนามสำรอง 17 โรงเรียน โรงพยาบาลสนามและสถานที่กักตัว 42 โรงเรียน สถานที่กักตัว 460 โรงเรียน สถานที่พักคอย 334 โรงเรียน สถานที่แวะเข้าห้องน้ำ 11 โรงเรียน หน่วยคัดกรอง 1 โรง และ 2 ค่ายลูกเสือค่ะ รวมทั้งสิ้นสามารถรองรับผู้ป่วยได้มากถึง 20,981 เตียง โดยมีหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่เข้ามาดูแลช่วยเหลือ ทั้งการดูแลผู้ป่วย การจัดสถานที่ให้เหมาะสมกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด รวมถึงการทำความสะอาดสถานที่ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ และการจัดการกับขยะติดเชื้ออย่างเหมาะสม เพื่อสร้างความมั่นใจได้ว่า อาคารสถานที่ในโรงเรียนจะมีความปลอดภัย สะอาด ถูกสุขลักษณะ และเป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการ EduGuide 4.0 สรรสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ
How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
ผลจากความรู้นี่เองนะก่อนที่จะมาเรียนรู้เนี่ยเราต้องกำหนดลักษณะคุณภาพของผลเนี่ยในแต่ละระดับ นะครับเพราะผลตัวนี้มันไปเชื่อมโยงกับเป้าหมาย การเรียนรู้นะซึ่งเราเรียกว่ามาตรฐาน นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแตะตรงมาตรฐานให้เห็น นะทีนี้คำอธิบายเหล่านี้เนี่ยมันก็จะถูกแปลงออกมาเป็นคะแนนของผู้เรียนว่าคิดแบบนี้ตัดสินใจแบบนี้ทำงานแบบนี้แก้ปัญหาแบบนี้พัฒนาแบบนี้คะแนนเขาได้เท่าไหร่ คะแนนที่ได้นั้นเนี่ยสะท้อนให้เห็นคุณภาพครบทุกด้านไหมทุกมิติไหมเช่นมิติการคิด มิติคุณธรรมมิติจริยธรรมมิติค่านิยมมิติของทักษะในการทำงาน ทักษะกระบวนการต่างๆเพราะคะแนนจึงต้องสะท้อนให้เห็นพวกนี้พร้อมกับผลงานชิ้นงานของผู้เรียน ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยต่อไปเนี่ยจะทำรายละเอียดนะฮะให้ผู้ปกครองเนี่ยเอามาเทียบเคียงได้นะครับ แต่ในขณะนี้ ผลที่เด็กได้คะแนนมากลับไม่มีผลการคิดผลการทำ ผลการแสดงออกของผู้เรียนเลยแต่มันเป็นผลจากการสอบที่ผู้เรียนจำเนื้อหามาตอบ มาสอบเฉยๆ อย่างนี้ท่านก็คิดได้แล้วเทียบเคียงได้แล้วว่าจริงๆแล้วเด็ก จำข้อมูลหรือจำความรู้นะครับนะเพราะว่าความรู้มันเกิดขึ้นหลังที่เด็กคิดและทำเองเท่านั้น เพราะเมื่อเด็กไม่ได้คิดไม่ได้ทำก็ไม่ใช่ความรู้นั่นเอง
EduGuide 4.0 ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้